ตอนที่ 29 กลัวความสูง เซียวเยี่ยนเดินกลับมาด้วยใบหน้าเย็นชาอีกครั้ง หลินชิงเวยกำลังนั่งอยู่ในศาลาก้มหน้าบีบนวดขาที่เมื่อยล้าทั้งคู่ของตนเอง เมื่อหันมาเผชิญหน้ากับใบหน้าเย็นชาของเซียวเยี่ยน หลินชิงเวยเอ่ยขึ้นอย่างน่าสงสารว่า คิดไม่ถึงว่าวังหลวงจะกว้างใหญ่เช่นนี้ เดินมาเนิ่นนานแล้วยังไม่ถึงไหน ข้าเดินเหนื่อยแล้วท่านอ๋องคงไม่ถือสาที่ข้าขอพักที่นี่สักครู่กระมัง เซียวเยี่ยนเอ่ยออกมาสองคำ ถือสา หลินชิงเวยกล่าว ถือสาก็ต้องทน เซียวเยี่ยนยืนอยู่เบื้องหน้านาง นี่เจ้าเจตนาจะเป็นปฏิปักษ์กับเปิ่นหวางใช่หรือไม่ หลินชิงเวยหรี่ตาเอ่ยว่า นี่ท่านอ๋องพูดอะไรกัน ยังไม่ได้พูดจบประโยคหลินชิงเวยพลันรู้สึกร่างกายของตนเอนเอียงแล้วลอยวูบ นางพบว่าเซียวเยี่ยนหิ้วร่างนางขึ้นมาราวกับนางเป็นนกตัวเล็กๆอย่างไรอย่างนั้น หลินชิงเวยดิ้นรนต่อสู้เซียวเยี่ยนจึงยิ่งชูมือขึ้นสูง ไม่มีความคิดที่จะปล่อยนางลงมาแม้สักกระผีก นี่คิดว่านางเป็นลูกนกหรือไรคิดจะหิ้วก็หิ้วขึ้นมา แม้นางจะมีรูปร่างเล็กบอบบางแต่การมีรูปร่างเล็กมิใช่ความผิดของนาง ความเคารพนับถือตนเองของนางนั้นทั้งอ้วนและหนักแน่น ไหนเลยจะทานทนได้เมื่อเซียวเยี่ยนปฏิบัติกับนางเช่นนี้ ท่านปล่อยข้านะ หลินชิงเวยถีบขาทั้งคู่ตวัดเล็บมือที่กางออกมาทว่ากลับมิอาจแตะต้องแม้แต่ชายเสื้อผ้าของเซียวเยี่ยน เซียวเยี่ยนเห็นท่าทีแข็งเขี้ยวเคี้ยวฟัน มือตะกุยตะกายของนางเช่นนี้แล้ว ความไม่ได้ดั่งใจก่อนหน้านี้ราวกับพลันหายไปสิ้น เวลานี้เขาเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาด จึงเลิกคิ้วและกล่าวว่า มิใช่เดินไม่ไหวหรือไรเปิ่นหวางหิ้วเจ้าเดินไปได้ ผู้ใดต้องการให้ท่านหิ้วแล้วเดินไปเล่า หลินชิงเวยช้อนตาขึ้นถลึงตาใส่เขา ดวงตาทั้งโตและวิบวับไปด้วยประกายน้ำ ทั้งดำขลับและสว่างไสว ทว่าเซียวเยี่ยนมิได้ใส่ใจนางเขาหิ้วปีกนางเดินออกไปจากศาลา อาการประชวรของฮ่องเต้รอไม่ได้ เขาไม่อนุญาตให้นางอิดอิดออดออดอยู่ที่นี่ต่อไป ซินหรูหดคอไปมาคิดจะติดตามไปแต่จนใจที่ทันทีที่นางก้าวเดินออกจากศาลาก็ต้องเบิกตากว้าง ด้วยเห็นเซียวเยี่ยนที่จับตัวหลินชิงเวยเดินไปไกลโยชน์แล้ว นางคิดจะวิ่งตามไปก็พบว่าท่ามกลางการต่อต้านของหลินชิงเวย เซียวเยี่ยนกลับพานางเหินขึ้นกลางอากาศ ร่างกายของเขาเบาประดุจอินทรีที่เหินขึ้นฟ้า ทำให้ผู้คนเห็นแล้วต้องตื่นตะลึง หลินชิงเวยพบว่าร่างกายของตนกำลังเหินขึ้นสู่กลางอากาศไม่หยุด นางก้มหน้าลงไปดูที่แท้พื้นดินข้างล่างค่อยๆห่างจากตนเองไปไกลร่างของนางกำลังเหินขึ้นจากพื้นดินเบื้องล่างสู่ท้องฟ้าเบื้องบน หากยังคงต่อต้านต่อไปเกิดตกลงไปคงต้องแย่แน่ๆ ชั่วพริบตาเซียวเยี่ยนพานางเหินขึ้นสูงกว่าต้นไม้ ปลายเท้าของเขาแตะบนกิ่งไม้เพียงเบาๆราวกับแมลงปอแตะผิวน้ำอย่างไรอย่างนั้น ทว่ากลับเหินไกลออกไปได้ไกลยิ่งยวด วังหลวงทั้งหมดกำแพงวังสีแดงเป็นแนวยาวกระเบื้องกระจกท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องมานั้นเป็นประกายระยิบระยับ ทว่าหลินชิงเวยไม่มีกะจิตกะใจจะชื่นชมสิ่งเหล่านี้ นางต่อสู้ดิ้นรนรุนแรงขึ้นทั้งมือทั้งเท้าของนางล้วนปรารถนาที่จะจับตัวเซียวเยี่ยน ที่จริงหากจะพูดว่าดิ้นรนต่อสู้ ไม่สู้พูดว่าพยายามอย่างยิ่งที่จะคว้าฟางเส้นสุดท้ายเพื่อให้มีชีวิตรอดจะถูกต้องกว่า นางกลัวว่าจะตกลงไปจริงสูงเช่นนี้แค่มองขาก็พลันอ่อนยวบ หลินชิงเวยหายใจรัวเร็วใบหน้าแดงเรื่ออด้วยเลือดฝาดก่อนหน้านี้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นขาวเผือดเมื่อเห็นว่าตนจับตัวเซียวเยี่ยนไม่ได้ จึงด่าทอออกไปประโยคหนึ่ง ให้ตายสิตาเฒ่า เซียวเยี่ยนฟังออกว่ามิใช่คำที่มีความหมายดีอันใด คิ้วนั้นมุ่นลงเล็กน้อยแล้วค่อยๆคอลายมือออก จากนั้นหลินชิงเวยก็ได้รับอิสระโดยการดิ่งลงสู่เบื้องล่างอย่างไร้การยื้อยุดใดๆ หัวใจของนางหนาวเยือกต่อให้นางรู้ว่าเซียวเยี่ยนไม่มีทางมิคำนึงถึงอาการประชวรของฮ่องเต้ด้วยการปล่อยนางออกมาจากตำหนักเย็น แล้วปล่อยให้นางมาตกลงไปตายเช่นนี้ แต่ความรู้สึกที่ต้องตกลงไปนั้นช่างไม่น่าอภิรมย์จริงๆ เมื่อเห็นว่ากำลังจะตกลงสู่พื้น ทันใดนั้นเบื้องหน้าคลองจักษุก็ปรากฏเงาร่างดำมืดพาดผ่าน ร่างของนางที่กำลังดำดิ่งลงนั้นพลันหยุดชะงัก เซียวเยี่ยนกลับมาหิ้วปีกนางเอาไว้ได้อย่างทันท่วงที แล้วเหินไกลกลางอากาศต่อไปเล่นกับนางราวกับนางเป็นลูกนก ตอนที่ 30 ห้ามล้อเล่นเช่นนี้ หลินชิงเวยกล่าวเรียบๆว่า หากไม่กลัวว่าอีกประเดี๋ยวข้าจะสั่งยาผิดให้กับฮ่องเต้ ท่านก็เล่นต่อไปเถิด เซียวเยี่ยนหลุบตาลงมองนางจากนั้นดึงแขนของตนกลับมาเล็กน้อย ลดช่องว่างระหว่างเขาและหลินชิงเวยให้น้อยลง หลินชิงเวยเห็นเช่นนั้นจึงรีบยื่นแขนทั้งคู่ออกไป กอดคอเขาเอาไว้ร่างกายนุ่มนิ่มของนางแนบติดไปบนหน้าอกของเขา ร่างของเซียวเยี่ยนแข็งค้างทันที ขนตาของหลินชิงเวยกระพริบถี่ๆ ทึ่มทื่ออะไรอยู่เล่ากอดข้าเอาไว้สิ ทำเช่นนี้จึงจะผ่อนแรงของนางลงได้กอดคอของเขาเอาไว้เพื่อให้น้ำหนักของร่างกายตนเกิดความสมดุล เวลานี้นางรู้สึกเมื่อยล้าไปทั้งแขน เซียวเยี่ยนไร้การเคลื่อนไหวกลับกล่าวเสียงเย็นว่า นี่เจ้ากำลังเล่นลูกไม้อะไร หลินชิงเวยกล่าวยิ้มยิ้ม เซ่อเจิ้งอ๋องของข้าเวลานี้อยู่บนความสูงราวๆ20 เมตรข้าจะเล่นลูกไม้อะไรได้เล่า ดวงตาของนางกลิ้งกลอกไปมาแล้วพลันส่งเสียงหัวเราะขึ้น หรือท่านปรารถนาให้ข้าเล่นลูกไม้อะไรหรือ นางเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าด้านข้างคมสันหล่อเหลาที่อยู่เบื้องบน ยิ่งดูก็ยิ่งชมชอบคือคิดจะมาเล่นเจ้าล่อเอาเถิดกับพี่สาวนะหรือ เจ้าน่ะยังอ่อนหัดไปหน่อยดังนั้นขณะที่เซียวเยี่ยนไม่ได้ป้องกันอะไร นางจึงยืดคอขึ้นไปจุมพิตลงบนซีกหน้าด้านข้างของเซียวเยี่ยน ถามว่า เช่นนี้ หลินชิงเวยเดาะปากด้วยความพอออกพอใจ สมควรตายนัก นาทีถัดมาร่างของเซียวเยี่ยนสูญเสียการทรงตัว จึงพาร่างของหลินชิงเวยร่วงลงสู่เบื้องล่างพร้อมกัน ให้ตายเถอะสภาพจิตใจของเซ่อเจิ้งอ๋องท่านนี้ไม่ย่ำแย่ไปหน่อยหรือ หลินชิงเวยตระหนกเสียจนรีบหลับตาปี เมื่อรู้สึกตัวก็อ้าขาทั้งคู่กอดรัดเอวของเซียวเยี่ยนอย่างแน่นหนา เห็นอยู่ว่ากำลังลงสู่พื้นเซียวเยี่ยนพลันเม้มปากมือทั้งคู่ไม่อาจไม่โอบรอบเอวของหลินชิงเวย จากนั้นร่างทั้งร่างก็พลิกกลับให้ร่างของหลินชิงเวยอยู่บนร่างของตน แผ่นหลังของเซียวเยี่ยนนั้นสัมผัสกับพื้น ชั่วขณะนั้นทำให้ใบไม้บนต้นร่วงหล่น เสียงดังจากกิ่งก้านสาขาของต้นไม้กระทบกัน หลินชิงเวยได้ยินเสียงหัวใจของตนเองเต้นตุบๆๆด้วยตกลงมาจากที่สูงกระทันหันนางกลัวความสูงจริงๆหัวใจทั้งดวงแทบจะกระโดดออกมาจากลำคอก็ว่าได้ ขาทั้งคู่ที่อ่อนยวบของนางพาดอยู่บนร่างของเซียวเยี่ยน หน้าผากของนางแตะอยู่บนปลายคางของเขา ตอหนวดสั้นๆที่เพิ่งจะขึ้นนั้นทิ่มแทงลงบนผิวของนางจนรู้สึกเจ็บนิดๆนางเบิกดวงตาดำขลับกลมโตทั้งคู่ขึ้นมอง คิดอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าเซียวเยี่ยนถึงกับยอมพลีกายเป็นฟูกรองรับนางในเวลาแห่งความเป็นความตายเช่นนี้ นางหัวเราะคิกออกมาอย่างหาได้ยาก จากนั้นจึงถูกเซียวเยี่ยนที่ลุกขึ้นนั่งผลักออก หลินชิงเวยนั่งอยู่บนกองใบไม้ที่ทับถมกัน มองเซียวเยี่ยนที่รีบผุดลุกขึ้นใช้มือปัดเศษใบไม้ตามร่างกาย รูปร่างใหญ่โตตกลงมาสูงเช่นนี้ราวกับไม่รู้จักความเจ็บปวด สายตาที่เขาจับจ้องหลินชิงเวยนั้นเย็นชาผิดธรรมดา เจ้าอย่าได้ท้าทายขีดความอดทนของเปิ่นหวาง หลินชิงเวยใช้ฝ่ามือยันกายของตนเพื่อลุกขึ้นยืน เดินมาหยุดข้างกายเซียวเยี่ยนรอยยิ้มที่อยู่บนริมฝีปากนั้นไม่จางลง ล้อเล่นกับท่านหรือไรข้าไหนเลยจะรู้ว่าเซ่อเจิ้งอ๋องเป็นคนที่ล้อเล่นไม่เป็น เซียวเยี่ยนหลุบตาลง ต่อไปเจ้าจะยังได้รู้ด้วยว่าเรื่องที่เจ้าทำไม่ได้มีมากมายนัก หากคิดจะมีชีวิตอยู่อย่างสงบเจ้าสงบเสงี่ยมเจียมตนสักหน่อยจะเป็นการดีที่สุด พูดแล้วก็สะบัดชายเสื้อแล้วเดินไปเบื้องหน้า ชายเสื้อสีม่วงนั้นปลิวสะบัดพลิ้วไปมา เส้นผมสีดำสนิทที่ถูกหยกสีเขียวอ่อนรวบเอาไว้นั้นยาวมาถึงช่วงเอว บนเส้นผมของเขายังมีเศษใบไม้ติดอยู่ หลินชิงเวยมองน้ำแข็งก้อนโตก้อนนั้น ท่าทางที่เดินนั้นเป็นธรรมชาติและสง่างาม ราวกับความสูงศักดิ์นั้นติดตัวมาแต่กำเนิด อย่างไรก็พอเป็นอาหารตาแล้ว ราวกับสถานที่แห่งนี้ห่างจากตำหนักบรรทมของเซียวจิ่นฮ่องเต้ไม่ไกลมาก หลังจากเดินออกมาจากผืนป่าแล้ว เบื้องหน้าก็คือตำหนักหลังหนึ่ง